สวัสดีค่ะขณะนี้อยู่กับรายการพอเราสองคนคันข่าวรายการที่จะมาเจาะลึกในสไตล์ของพวกเราค่ะ
ดิฉันจินจินพิมพ์ดีไม่เป็นค่ะ
ดิฉันแผนกเจ็ดย่าน้ำค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ ในตอนนี้เนี่ยปริมาณน้ำในกรุงเทพเนี่ยมีน้อยลงเรื่อยๆ เนื่องจากมีคนไม่ประหยัดน้ำและใช้น้ำอย่างสิ้นเปลืองค่ะ และในทุกๆปีนะคะ ก็จะเกิดปัญหาน้ำทะเลหนุน สูงเนื่องจากปริมาณน้ำจืดที่หนุนกับน้ำทะเลนั้น น้อยลงค่ะจึงทำให้น้ำเป็นน้ำกร่อยและ ยากในการผลิตน้ำประปาค่ะ
คุณรู้หรือไม่ว่าทุกๆปีจะเกิดปัญหาภัยแล้ง ชาวบ้านจะเกิดปัญหาเป็นอย่างมาก แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าในตอนนี้น้ำท่วมในภาคใต้สถานการณ์น้ำจะเกิดปัญหาขึ้นในทุกๆวันจริงๆค่ะ
เรามาต่อกันที่ช่วงที่สองเลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะทีมข่าวของพวกเราได้ไปเกาะติดเด็กชาวกลุ่มหนึ่ง ที่อยากจะตามรอยเส้นทางน้ำที่เราใช้ในทุกๆวันและคุณปอของสิบป่าได้สัมภาษณ์เด็กกลุ่มนี้มาแล้ว
เชิญรับชมค่ะ